แฮมนะบิวสู่ Capzacast channel นะครับ อ่ะ ก็อู้งานไปหลายเดือนอยู่นะฮะ อ่ะเนื่องจากติดสอบนะ แล้วก็ เอ่อ ความขี้เกียจส่วนตัวแล้วก็ขออภัยนะครับ ที่อู้งานนิดหน่อย อ่ะวันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับ เอ่อ ระบบใหม่ของ Steam ที่จะมาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ มันก็คือการเสริมกำลังด้วย Steam นะฮะ และที่กำลังที่นิยมสุดตอนนี้คือ Steam วี อาร์ ครับ เราได้เรามาหาข้อมูลกับมันกันดีกว่านะ Steam วี อาร์ นะครับ วี อาร์ นี่ เอ่อ มันจะย่อมาจาก Virtual Reality นะครับ Virtual Reality Virtual Reality เอ้ย ผิดอ่ะ Virtual Reality เนี่ย หรือก็คือเครื่องเล่นเกมเสมือนจริงนะครับ เป็นเครื่องเกมเสมือนจริงเหมือนกับ เอ่อ คล้ายๆเหมือนกับเรื่องนะฮะ ก็เสมือนจริงอย่างเงี้ย อ่ะ คือเหมือนกับมันจะมีแว่นโง่ๆอันหนึ่งใส่นะ แล้วก็เหมือนกับ Sword Art นะฮะ อ่ะ Sword Art อย่างเงี้ย นะ ใครเคยดูจะรู้จักนะฮะ Sword Art นี่จะเป็น แบบนี้จะเป็นของ Steam โดยตรงเลยนะ อ่ะ นี่โซนี่ก็วิจัยออกมาแต่ยังไม่วางจำหน่าย หรือว่าวางเราก็ไม่รู้นะ นี่แม่งก็ใหญ่เกินนะ อ่ะ แล้วมาดูกันดีกว่า Steam Steam วี อาร์ นะฮะ เอาแม่งไม่ต้องเว้นฮะ อ่ะ คือเป็นภาษาอะไร นี่จะเป็นอุปกรณ์ Steam วี อาร์ ที่ใช้ในการสร้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองของคนที่ทดลองใช้ Steam วี อาร์ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือแบบตาเดียวเนี่ย สองโหมด อ่ะ มองเห็นจะเป็นมองเห็นอย่างเงี้ย เหมือนกับตาใช้ใช้ตาเรามองเลยซ้ำนะครับ เหมือนกันฮะ นะ ก็ตามนั้นแหละ อ่ะ นี่ Steam วี อาร์ เหมือนกับคือใช้ตาเรามองไปในตัวเลยฮะ นะ จะดีตรงนั้นแหละ ที่ได้ใช้ตาของเรามองไปทั่วห้องก็จะดีนะฮะ คือเหมือนกับ อธิบายไงดีวะ คือมัน อ่ะ มาเสมือนจริงอ่ะ มันเหมือนกับเราอยู่ในเกมดีนะ อันนี้ก็เป็น Steam Machine นะฮะ นี่ยังไม่รู้จักเหมือนกันนะฮะ คล้ายๆมันกับจุดเชื่อมต่อมั้งนะ กับจุดเชื่อมต่อระหว่างพวกนี้ นี่ก็เป็นจอยนะฮะ จอยไว้ต่อ พี ซี คือเนี้ยมันไม่เสริม พี ซี ส่วนนี้อาจจะเป็นการมองเห็น อาจจะเป็นใส่แว่น แล้วก็บังคับเล่นเคาน์เตอร์ไปก็ได้นะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่มีรายงาน แต่ว่าเป็นการยืนยันแล้วนะฮะว่า ว่าเออ Steam พวกเนี่ย Steam Support เอ้ยไม่ใช่ดิ เกม Steam เนี้ยเขาจะทำไอ้นี่มาโปรแกรมมาเสริมนะ ซึ่งนี้จะเป็นแบรนด์ Steam ซึ่งราคาก็น่าจะ หมื่น up นะครับ สองหมื่น up ถ้า Steam วี อาร์ นี่น่าน่าจะเกือบแสนฮะ หรือไม่ก็จะถูก อ่ะ อันนี้ร่วมกับ เอช ที ซี ช่วยทำนะครับ อันนี้ก็ Steam Machine นะ คล้ายๆเครื่องเหมือนกับ ซี พี ยู เราอะ อันนี้ก็ลิงก์นะ ก็คล้ายๆ เอ่อ Wi-Fi ฮะ Steam Link คล้ายๆ Wi-Fi ไว้เชื่อมต่อสัญญาณไปเครื่องคอม แล้วก็มาที่ Steam วี อาร์ Steam Machine นี่ก็ Console Controller ฮะ จอยนั่นแหละ จอย จอย จอยสติ๊กนะครับ ในรุ่นเราก็เป็นจอยสติ๊ก มาดู controller นะครับ อ่ะ ให้คุณเล่นเกม Steam ในคอลเลคชันคุณบนทีวี ใครที่เคยเล่นพวก เอ่อ เพทง เพทู เพที ก็จะรู้นะครับ ไกลปืนคู่นะ ใช้นี่ได้ แต่ว่าคีย์ คีย์ของเราอยู่ที่เจ้านี่ฮะ Steam วี อาร์ เนี่ยกำลังแบบความนิยมสูงนะ ประสบการณ์ออกในฤดูเดือนปีนี้นะฮะ พฤศจิกาเนี่ย แล้วทำให้เรามองเห็น สามร้อยหกสิบ องศาเลยก็คือรอบด้านเราเลยนะฮะ นะ ก็แค่นี้นะฮะ เกี่ยวกับ Steam ระบบใหม่ของ Steam เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่รับรองครับ ราคาแม่งไอ้นี่แน่นอน ขี้ไหลแน่นอน ผมไม่รู้จะมีปัญญาซื้อหรือเปล่านะ นี่จะเป็นมุมมองนะฮะ มุมมอง Steam วี อาร์ อ่ะ ก็ อ่ะ มีคนทดลองใช้แล้ว จะมองภาพโค้งนะฮะ คือแคปหน้าจอมาจะดูเหมือนภาพโค้งมากนะ แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปดูจริงอ่ะ จะเหมือนดูด้วยตาของเราเลยนะ คือตาเราก็จะโค้งใช่ไหมล่ะ เว้าอ่ะ เว้าใช่ไหมครับ อ่ะ นี่ก็ เอฟ สองนะ คือเหมือนกับมันเสมือนจริงนะฮะ อธิบายไงดีอะ มันเสมือนจริงอะ เหมือนกล้องของออปติกอะไรเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ออปติก อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ อ่ะช่างมันเถอะ ค่อยมาเจาะลึกเรื่องนี้กันอีกทีนะ อ่ะ อันนี้ก็กล่าวแค่ Steam อ่ะ เดี๋ยวก่อนไปพูดถึง Virtual Reality ก่อนนะฮะ Virtual Reality เนี่ยมันมาจากทฤษฎีเกมเสมือนจริงนะ ที่เจ้าแรกที่ทำก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ เอ่อ เอ่อ Virtual Reality ไม่ใช่ชื่ออะไรวะ ที่มันทำ เออ รองเท้าอะไรพวกนี้มานะ ลองพิมพ์ภาษาไทยไป เครื่องเล่นเกมเสมือนจริง จะซอร์สอาร์ตขึ้นมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีกับเรื่องนี้นี้แค่มากล่าวก่อนนะว่าจะมีเผื่อใครสนใจ อ่ะ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว ออมนี่อ่ะ นะ อันนี้ฮะ นี่คือเครื่องเล่นเกมเสมือนจริงนะครับ ที่มีทั้ง อ่า นี่ นี่เลยนะฮะ ดูกันเลยดีกว่า แต่ว่าแต่ว่ามันจะยากก็ตรงที่ใช้ร่างกายของเราบังคับเนี่ยฮะ สำหรับบางคนจะง่ายๆนะ เพราะฉะนั้น มันก็จะต้อง ยากขึ้นไปเดิมอีก step หนึ่งแล้วก็เพิ่มความสนุกเนื่องจากได้ร่างกายตัวเองกันบังคับนะครับอ่ะนี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บาย